สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้ดู รวยชนะจนนะครับ ลองจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะ ครั้งที่แล้วนะครับ ไปดูนะครับ อันนี้นะครับถุงนะครับ ไม่ได้แกะซีลไม่ได้อะไรเลยนะฮะเนี่ย มาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูให้นะครับ ชมเนื้อดูครับ ดูหน้านะครับหลวงพ่อนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อสตะนะครับ ดูความหน้าของเหรียญนะครับ จะต่อโค้ดหนึ่งสาม สามสี่นะครับ ต่อพอพานดาวกระจายตรงกลางนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อคมคมนะครับ ผู้สร้างทำดีมากเลยครับ ดูครับสวยครับ จะมารีวิวให้ดูหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งเหรียญจะเป็นเนื้อ อาปาก้านะครับ อีกหนึ่งเหรียญ อันนี้ลงยานะครับ เหรียญจริงสวยคมครับ จมูกลอยครับ จมูกลอยครับ ครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้าก็ ยังไม่ได้แกะซีลเหมือนกันนะครับ แต่ไม่อยากแกะนะครับ ยังไม่อยากแกะนะครับ เค้กเนื้อเนื้อเงินเลยนะครับ ถ้าว่าเอ่อถ้าแกะมัน จะมองได้สวยครับ เนื้อจะคมมากครับ พุ่มพลาสติกจะไม่ค่อยคมมากสักเท่าไหร่ครับ มันไม่ค่อยชัดครับ ดูเลขโค้ดนะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่นะครับ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่จะมารีวิวพระสวยๆให้ชมนะครับ พ่อคมครับ ดูหน้าครับ โอ้โห สวยครับ มีอยู่สองเหรียญนี้นะครับ อันนี้นะฮะ ครับ นี่นะครับ ดูแววตานะครับ ดวงตากลมๆคมๆครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเหรียญใหม่นะครับ กดติดตาม กดถูกใจไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ